Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่อง ออมเล็ตที่ขับนะคะออมเล็ตยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้ออมเล็ตจะไปเรียน ออมเล็ตจะไปเซเว่นกันแต่ตอนนี้น้องเฌอเบ็ทหลับอยู่นะคะ
หลับอยู่นะ ออมเล็ตไปทำอะไรมาคะวันนี้ทำไมถึงยังไม่กินข้าวเช้าเลย
ไปเรียนศิลปะ
ศิลปะแถวบ้านใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
เซเว่น
เซเว่นเลยนะคะทุกคน ให้ออมเล็ตมาช่วยงานด้วยนะคะทุกคน เอาตื่นแล้วเหรอ หิวข้าวไหมคะใส่ถุงเท้าเป็นไหม ใส่ถุงเท้าไม่เป็น
ใส่รองเท้าได้ครั้งเดียวแต่ว่าอันนี้มันแน่นอ่ะ
มันแน่นไปเหรอ ออมเล็ตใส่ถุงเท้าให้น้องหน่อยได้ไหม
นะ
ใส่ถุงเท้าไม่เป็นไหนใส่ไหนข้างไหนได้ อ๋อใส่ได้ข้างเดียวใส่ก็เอียงอีกตัวการ์ตูนเขาอยู่ข้างล่างตรงเท้าค่ะวางอะไรตรงนั้น <laughs> โอ้ยตายแล้ว ออมเล็ต ซื้อมาเผื่อน้องด้วยนะเข้าใจไหม
นี่ค่ะ
ทำดีๆมาม่าใส่ถุงเท้าให้เร็วลุก ร้องไห้ปะเนี่ย อ่ะทำดีๆค่ะ ฮะทำดีๆทำไมใส่ถุงเท้าไม่เป็นอ่ะฮะ
มีเรื่องนี้นะคะ
อ่ะเร็วๆค่ะเร็วๆเอาเท้าเข้าไปเอาเท้าเข้าไปเร็ว เอาเท้าเข้าไป เดี๋ยวแม่อุ๊มาแป๊บนึงเอาเท้าเข้าไปค่ะ ตอนนี้ออมเล็ตอยู่ในเซเว่นนะคะ ส่วนเฌอเบ็ทก็รอที่รถนะคะเพราะว่าตอนนี้น่าจะสายแล้ว เป็นไงออมเล็ตไม่เอาน้ำสิ
ไม่ อันนี้มันสองขวดยี่ปกติยี่สิบสองยี่สิบห้า
ค่อยกลับมากินเดี๋ยวตอนเย็นซื้อให้เอาไปเก็บก่อน เอาตังไปซื้อของกิน ไม่เอา ไม่ได้ค่ะกลับมาตอนเย็นค่อยพาไป ไม่งั้นก็พรุ่งนี้
ไปไม่ของวันลูก
ไม่ร้องไห้ เดี๋ยวค่อยตอนเย็นพามาวางตรงจุดอื่นก่อนเดี๋ยวพี่เข้ามานี้ เละเทะไปหมดเลย เอาเร็ว น้องรออยู่เร็วลูก ค่อนข้างจะเรื่องมากนิดนึงนะคะ
พอจะเอาแล้วก็หาแต่ว่า
ไม่เอาช็อกโกแลตอะลูก ขนมกรอบๆมีไหม
อยากกินแบบ
ไม่มี
มี
ไม่ให้กินค่ะ มันจะเลอะ แล้วก็เหม็นรบกวนคนอื่นด้วย เอาเร็วๆค่ะ ขนมปังเนี้ยมีอยากซื้อบ้างไหมในในใจอะ ไม่มีเลยเหรอเร็วน้องอยู่คนเดียวลูก
อืม เรียกน้องอะไรดีอ่ะแต่ไม่ได้เหลืออะไร
นี่ก็ได้เนี่ยเอางี้ไหม เนี่ย
แต่น้องได้อันเดียวนะ
ได้อันเดียว
น้องน้องเอาอันนี้ไป
เอานี้ให้น้อง น้องเน็ตเอาอะไรคะ สีม่วงมีไหม
ต้องมี
อืม ไป ออมเล็ตเอาด้วยเหรอ
เพราะถ้าเอาอันนี้เดี๋ยวมาก็ว่า
อ่ะ
เหลือกี่บาท
อืม เหลืออีกสี่บาท
อีกสี่บาทซื้ออะไรได้
เอาเหอะเอาเร็วๆแค่นี้แหละคนละอันก็พอแล้วลูกรอต่อแถวค่ะ ใครไม่กินกับน้องอ่ะลูก อืม
ไม่ต้องไม่แบ่ง
จริงเหรอ
ขนาดขนาด
บางทีก็ไม่แบ่งใช่ไหม
ขนาดอันนั้นน้องก็ไม่แบ่ง
อืม ตายแน่นอนออมเล็ตวันเนี้ย ไร้สาระเนาะกินอะไรไร้สาระมาก
แม่เอาเป็นคนเลือกให้หรอ
มามาเลือกให้แม่น้องแล้วหนูไม่ถือไปให้น้องอ่ะ ลองไปดูดิว่า ไปถึงน้องน้องจะโอเคไหม
ไม่พี่จะบอกว่า
ไปเร็วไปเร็วพี่เขารอ ระวังด้วยค่ะ
เอาแบบจะบอกว่าเอาแบบซื้อมา
ออมเล็ตอะพุ่งตัวตลอดเลยอะ
เอาแบบจะบอกว่าเอาแบบซื้อมาคนเดียว
แล้วน้องก็ร้องไห้นะ ออมเล็ตต้องหัดดูหน้าดูหลังซ้ายขวาด้วยนะลูกขวาค่ะมาทางขวาออมเล็ตอย่าเดินใกล้รถคนอื่นเผื่อเขาถอยหลัง มาทางนี้สิมาทางนี้น้องอยู่นี่ค่ะ น้องอยู่ตรงนี้ บอกน้อง
ซื้อขนมมาคนเดียว
เฌอเบ็ท
ไม่ใช่นะ
พี่ไม่ได้ซื้อมาให้
ไม่ได้ซื้อมา
งอนอีกไป เอาไหม
ไม่ได้ซื้อมาให้
เนี่ยเห็นไหมเขาถอยหลังอ่ะให้น้องเร็วลูกเร็ว อ่ะโอเคนะคะทุกคนเราก็ขอตัวไปเรียนก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมกดกระดิ่งให้ช่อง
Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะรีบไปเรียนเร็วลูก